ก็ไม่รู้จะไปไหนนะท่านผู้ชม ก็มาเดินตลาด มือสองนะตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ นวมินทร์72นวมินทร์71อะไรก็ว่าไปนะจริงๆแล้วมันมีหลายโครงการนะครับ แต่วันนี้ผมมาเดินอยู่ในโครงการเก่านะ วันนี้บุกเข้ามาข้างในเลยเพราะว่า มีคนสนใจที่เป็นเสื้อผ้าแนวมือสองเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะมันมีเริ่มต้นตั้งแต่10 บาทอะ แต่ตรงนี้รู้สึกจะเป็น20นะ20 บาทเยอะเลยนะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่เราเลือกนะท่านผู้ชมบางทีมันก็ เนี่ยพวกนี้20 บาทเนี่ยเป็นเสื้อของผู้หญิง อันนี้เป็นเกรด20 บาทนะครับ สำหรับคนใส่ทำงานใส่อยู่บ้านนะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เนี่ยมันก็สวยอยู่นะ ผมก็มารีวิวประจำนะครับที่นี่นะ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นไซส์ อาจจะเล็กหน่อยนะครับตัวเล็กๆสำหรับคนตัวเล็กๆนะครับ20 บาท นี่นะครับ6 ตัว 6 ตัว100จริงๆแล้ว20ก็ อันนี้2 ตัวตัวละ60อันนี้มัน60นะครับ คนละเกรดกันอันนี้20 บาท อันนี้60ก็มีหลายราคาแหละนะเดี๋ยวไปดูทาง ส่วนที่เป็น20แล้วกันนะครับ เนี่ยแขนยาว20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึง ผ้ามันก็ตัวเล็กนะ อันนี้เป็นไซส์20 บาทนะครับ อันนี้20 บาท แต่กองนี้5 บาท เนี่ยราคา5 บาทนะครับ แต่เราต้องเลือกเอาเองนะ5 บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็มี ส่วนนี้รู้สึกจะเป็น20 บาทนะครับ20 บาทมันก็ประมาณนี้นะนี่ เป็นเสื้อ อ่อนๆเสื้อนิ่มๆ เขาก็จะอัปเกรดขึ้นมานะบางตัวก็80นะ20ส่วนมากก็20แหละ นะ นี่ถ้าตัวละ10 บาทก็จะฝั่งนี้มันจะเป็นเสื้อเชิ้ตอะผมดูแล้วมันก็ นี่ ตัวละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม10 บาทนะ ราคาถูกมากเดี๋ยวโอ้ ดูนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ย10 บาทนะ ตัวละ10 บาทมันก็จะเป็นเสื้อแบบ เหมือนเสื้อเชิ้ตอะ แต่มันก็สวยอยู่นะ เห็นปะ มีเงิน10 บาทก็มีเสื้อใส่แล้วเนาะ เหมาไปใส่เกี่ยวข้าวดีไหมเนี่ย ตัวละ10 บาทนะครับ เดี๋ยวผมดูสิตัวดีๆสักตัว ดูสิ เนี่ย10 บาทนะเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็สวยอยู่นะ10 บาทนะครับเดี๋ยวผมต้องซื้อสักหน่อยละ ขอโทษขอห้อยก่อน ตัวละ10 บาทนะท่านผู้ชมถูกมาก แต่10 บาทมันก็จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น20 บาทนะครับ20 บาทก็จะเป็นเสื้อยืด เนี่ย20 บาทเดี๋ยวผมต้องมาเอาเสื้อ10 บาท นะ เสื้อตัวละ20ก็จะเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กสักหน่อยนะ20 บาท มันก็แล้วแต่ไซส์แหละเนี่ย แถบมีทั้งแถบเลยของคุณผู้หญิงด้วยนะครับ นี่กางเกงขาสั้นเนี่ย ตัวละ20นะครับเนี่ย ถูกมากเลย20 บาทนะครับ แต่อันนี้10 บาทนะ ซื้อ10 ตัวแถมตัวหนึ่งนะตัวเนี้ย เนี่ยตัวละ10 บาท อันนี้ก็10 บาทเหมือนกัน เป็นกางเกงเหมือนกางเกงบ็อกเซอร์ ตัวละ20นะครับ แถบนี้ทั้งแถบเลย20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมดูทางนี้ดิ ทางนี้สวยอะ ตัวละ20นะครับทางนี้ เป็นเสื้อ เหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตอะ ฝั่งนี้ขาย20นะ ฝั่งโน้นขาย10 บาทนะครับ วันนี้ก็พามาเดินตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับท่านผู้ชม แหล่งรวมของเสื้อผ้าราคาถูกนะครับ นี่ อันนี้ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็ ตัวละ20 บาทนะครับ ตัวละ20 บาท เดี๋ยวผมต้องไปดูเสื้อสีดำ
น้องมุกอะ
20 บาท60 บาทนะครับ อันนี้ก็ประมาณ3 ตัว 100นะ
รวยด้วย หลานน่ารักรวยด้วย
ก็มีหลากหลายราคานะครับแต่ส่วนมากก็เริ่มต้นจาก5 บาท10 บาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมพาเดิน วันนี้พาเดินจากตรงส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามือสอง ราคา10 บาท20 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดู ตรงที่มันเป็น เสื้อที่เป็นกระสอบเขาขายอยู่ตรงไหน เนี่ย ก็ต้องเดินหาดูแหล่งมันด้วยนะครับบางทีมันก็จะประมาณ30-40นี่แหละ นะครับ เนี่ยอันนี้ ที่เป็นกระสอบเขาจัดไว้มีคนจองนะผมคิดว่านะ ไม่รู้เขาขายยกกระสอบยังไง เนี่ย นะครับ อันนี้คือ เสื้อผ้ากระสอบนะส่วนมากเขาเหมาเอาไปขายแบบ แต่ไม่รู้เขาขายกระสอบยังไงนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าใครรู้แหล่งแล้วเขาจะมารับไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยกางเกง ตัวละ20 บาทนะครับ ตัวละ20 บาทนะครับผม ก็เป็นแหล่งรวมเสื้อผ้าราคาถูกนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเสื้อ ของผู้หญิงอะเสื้อกล้าม20 บาท40 บาทนะครับ ผมเริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้ววะ ก็เป็นแหล่งรวมของเสื้อผ้ามือสองที่ ผมว่ามีมากที่สุดใน ย่านแถวนี้แหละนะขึ้นชื่อของตลาดปัฐวิกรณ์แล้วกันนะครับตลาดมือสอง ตลาดมือสองที่เป็น แหล่งรวมของเสื้อผ้ามือสองที่ มากที่สุด อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ตรงด้านหลังนิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้อย่างเกรดดีหน่อยเขาขายตัวละ200อยู่นะ ตัวละ100ตัวละ20ก็ยัง มีไปเป็นบางส่วนอยู่ นะ ถ้าอย่างเกรดดีหน่อยเขาก็ ขึ้นราคาประมาณ50ประมาณ100นะครับ เดี๋ยวเราเดินออกข้างนอกกัน
ไอ้เมื่อกี้โทรศัพท์
อย่างพวกดีๆหน่อยเขาก็ขายแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งประมาณ100แหละ นะ เนี่ยด้านนอกนะครับ รองเท้าเนี่ย รองเท้าแบรนด์ดังมือสองนะครับ ก็คือขึ้นชื่อที่นี่นะครับ อันนี้50 บาทนะครับท่านผู้ชม เนี่ยแบรนด์ดังเท่านั้นเลยอันนี้50 บาทนะครับ60 บาท
ค่ะ ไม่มีค่าเหรอ ลูกใครเนี่ย ไม่มีใครสอนนะเนี่ย ครูไม่ได้สอนนะเนี่ย ดี
ตัวละ100
ให้บอกมันสอนไหม
พวกบ็อกเซอร์พวกขาสั้นนี่ตัวละ100นะ เนี่ยพวกเสื้อสกรีนอย่างเงี้ยตัวละ20 บาท เนี่ย20 บาท20 บาท ก็เป็นเกรดเสื้อผ้าราคา20 บาท10 บาทนะครับ ขั้นต่ำนะ5 บาทนะครับ แล้วก็เดินทะลุออกมาด้านหลังฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นขายของจิปาถะต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีหลังคาตรงนี้ก็จะเป็นพวกแหล่งขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งโน้น
จ้าร้อนนิดนึงนะ ได้ครับบอกครับ
<coughs> ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเขา
จ้ามาจ้าของลงใหม่ครับเพิ่งมาเลยครับไม่บอกใครเลยฮะ
ลุมอะไรกันนะ
บอกเช้าว่า5 โมงเย็นเจอกันนะผมไม่ไหวนะมันร้อน
หมวกนะครับหมวก
150 200
เดี๋ยวผมยังเข้าไม่ได้เลย
พี่ไอ้พี่จริงๆมีใต้ของตรงกลาง แล้วได้เลยจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่
อ๋อเป็นหมวก
ยกเลยจ้า
ยังไม่ได้ไปไหนแล้วไม่กลับ
เห็นกันลงใหม่จ้าข้างหน้าเส้นละ100เดียวจ้า พี่ซื้อไปเถอะไม่ค่อยมีหรอกมันร้อนมากผมก็เลยต้องยอมทำใจ
ฮะ
โอ้ไปไหนรู้วะ
มีหมวกมีกระเป๋านะครับกระเป๋าสวยนี่ว่ะ
ยอมทำใจขายถูกไปเลยจ้า อันนี้ลงได้นะอันนี้ขายดีอันนี้ขายดี อันนี้ก็ขายดีแล้วก็ตัวนี้ขายดีครับแกะมามันน่ารักครับพี่ งานเวียดนามเล่นได้พี่ซื้อทำไมเป็นพันงานคล้ายกัน ผมรอหมดแล้วซื้อของแล้วลงรถเลยจ้ะงานคล้ายกันหมดเลยอันนี้ซื้อแบบราคาไม่แพงเลยเหมือนกันใช่กันน้ำด้วย ที่สุดหล่อนี่ขายดี อาหารครับผมแล้วมันเป็นเดือดร้อนเป็นสาวให้แล้วไม่จ๋า ใต้นี้มีอีกนะไม่ต้องเกรงใจอยากให้อะไรพี่แกะเลยนี่ไงรุ่นนี้ขายดีสีดำมาว่า อันนี้มีใบเดียวหมดแล้วครับ แถมไปข้างล่าง100นี่ข้างบน250กับ150จ้า
กระเป๋าไปเท่าไหร่คะ
จ๋ากระเป๋ากันน้ำด้วยครับ200 บาทนี่ขายดีครับ
ก็ราคา100 200นะครับก็ถือว่าราคาหนักอยู่แต่ว่า
ได้ครับผมมาใหม่ลงใหม่เลยจ้า
เป็นของแบรนด์นะ ของยี่ห้อนิดหนึ่งนะครับ
เลือกได้ดูได้ครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับก็จะลุมกันแบบนี้นะครับ
เข็มขัดลงใหม่เลยจ้า
เดินต่อไปนะครับ ก็อยากได้ของถูกของดีของราคาไม่แพงนะ บางอันมันก็เป็นของคล้ายๆเลียนแบบแต่ว่าของมันดีอะนะครับ ก็มาเลือกซื้อได้นะครับ ด้านในตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นแหล่งรวมของเครื่องเสียงมือสองนะ แต่ตอนนี้ก็ ขาย จิปาถะนะทุกอย่างเลย โอ้ขอโทษขอโทษครับ ขายแบกับพื้นนะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือ ขออภัยนะครับ อาจจะวูบๆหน่อยผมหมุนกล้องผิด ตรงนี้ก็เป็น อาจจะขายหลายอย่างค้าๆกันไปนะจริงแล้วมันมีด้านหน้านะ ด้านหน้าที่มันเป็นขายแบบ จริงๆจังๆอ่ะคือ ขายแบบของจิปาถะเลยทั้งพื้นที่อ่ะ นะครับ นี่ก็จะเป็นของใหม่ ของที่มันเป็น บรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม